เรื่องต่อไปก็เรื่องนายไชยพลหรือลุงพล ศาลจังหวัดมุกดาหารสั่งจำคุก นายไชยพล นะที่ไปแย่งไมค์นักข่าวแล้วก็ตบหลังนักข่าว นะครับ นะครับจำคุก2 เดือนปรับ 10,000 รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก1 เดือนปรับ 5,000 บาทรอลงอาญา1 ปี นะครับก็บอกแล้วนะ <coughs> บอกแล้วนะครับนายไชย์พล นะสู้ติดแน่ แพ้ติดนาน รับสารภาพพอประมาณนะตอนนี้ศาลก็เป็นไง นะรับสารภาพเยียวยาชดใช้ค่าเสียหาย ก็ลงโทษพอประมาณ นะครับก็คือจำคุก1 เดือนปรับ 5,000 รอลงอาญา1 ปี นะตอนนี้ก็เหลือคดีน้องชมพู่ นะครับว่านายไชย์พลเนี่ยนะจะรับสารภาพหรือไม่ถ้าไม่รับสมมุติว่าแพ้คดีก็จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นนายไชย์พลก็ลองไปคิดดูนะครับว่า สรุปแล้วน้องชมพู่เนี่ย นายไชย์พลได้ฆ่าน้องชมพู่หรือไม่ นะหรือจะพูดว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอยู่นั่น นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่านายไชย์พลจะเอายังไง นะครับนะสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณ ถ้าไชย์พลคิดว่าทำผิดจริงก็ควรรับสารภาพศาลจะได้เมตตา จากประหารชีวิตอาจจะเหลือ25 ปีสมมุตินะว่าทำผิดนะแต่ถ้าเกิดไชย์พลคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดก็สู้ไป ชนะก็ยกฟ้องแพ้ก็ไปไงประหารไป นะครับก็แล้วแต่ไชย์พลจะว่าไงคดีฆ่าเด็ก นะครับ ก็ฝากนะครับอย่าไปหลงเชื่อที่ปรึกษาอะไรมากนะ คนที่ติดคุกคือเราไม่ใช่ที่ปรึกษา นะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นทาง YouTube มันก็นะ FC ทั้งสองฝ่ายทั้ง FC ทนาย FC ลุงพลนี่ก็โอ้โหด่าทอกันหนัก นะครับ FC ลุงพลก็บอกว่าทนาย รับว่าความไม่ใช่ฟรีนะมีการโอนเงินเข้าบัญชีอื่นนะ ทาง FC ทนายก็ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้อะไรต่างๆนะครับก็ด่าทอกันเละเทะไปหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม นะใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับมีดูแล้วมีอะไรสนใจครับ นะผมกำลังดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรสั้นๆ นะครับมีอะไรที่ดูแล้วเป็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ นะครับ ตำรวจสตึกบุรีรัมย์วิดีโอคอลอ่านหมายจับให้ไอ้แดงคนร้ายตัวจริงที่ สั่งยาบ้ามาเสพ ป่วยโควิดนอนในโรงพยาบาลรับทราบ หลังทำให้ป้าในหมู่บ้านและพ่อลูกเดือดร้อนโดนจับแทน เพราะรับฝากของที่ซุกยาบ้ามาส่ง โอ้นะครับ นะนี่ตำรวจเขาเนี่ย นะครับ ไอ้แดงเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด นะแต่ไป ติดโควิดนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจเลยอ่านหมายจับ ตามวิอาญานะผ่าน วิดีโอคอลโอ้โหทันสมัยเนี่ยตำรวจ นะถือว่าทันสมัยนะ นะอ่านหมายจับผ่านวิดีโอคอล ถือว่าทันสมัยนะคืองี้การที่ตำรวจจะจับเนี่ย นะครับนะถ้าในกรณีมีหมายจับมันก็ต้องอ่านหมายจับให้ผู้ต้องหาฟังอันนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 83 แล้วก็ต้องแจ้งว่าเขาถูกจับแล้ว นะครับและเขาต้องไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนอันนี้คือทฤษฎีของวิอาญามาตรา 83 หลังจากนั้นมาตรา 84 เนี่ยนะครับจับแล้วต้องพาผู้ต้องหาไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนทันที จะไปส่งเซฟเฮาส์ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามวิอาญามาตรา 84 นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันสั้นๆ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ มีอะไรที่ดูสนใจนะครับวันนี้มี ข่าวอะไรต่างๆนะฮะ <coughs> นะครับ มีไหมวันนี้นะ คืนนี้นะครับ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มก็เรียนเชิญ FC ทนายคลายทุกข์นะครับไป ฟังคุณอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อนะครับเขาก็จะมาพูดถึงเรื่อง ข่าวสารที่น่าสนใจ นะติดตามคุณอัจฉริยะได้ประมาณ 2 ทุ่ม นะที่ช่อง YouTube ช่อง นะโคนันเมืองไทยนะครับโคนันเมืองไทยช่วงประมาณ 2 ทุ่มก็ไป ชมคุณอัจฉริยะ นะครับนะก็จะมีสิ่งดีๆเป็นประจำครับ นะลองตามกันนะครับประมาณ 2 ทุ่ม นะครับ <coughs> ก็แจ้งให้ทราบนะฮะ สัญญาณน่าจะพอใช้ได้นะ นะครับน่าจะพอใช้ได้ อ่ะตอนนี้ก็มีแก๊งตบทรัพย์เยอะ นะขับมาแล้วก็เบียดแล้วก็ตบทรัพย์ นะขับเบียดตบทรัพย์บางคนกระโดดขึ้นหน้ารถบ้าง บางคนแกล้งขับมาชนท้ายบ้าง บางคนเบียดล้มบ้าง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไปไหนมาไหนเนี่ยครับก็ต้องระวังพวกแก๊งตบทรัพย์นะครับนะมาชนมาเบียดเสร็จแล้วก็เรียกตังค์ตบทรัพย์ นะมันเยอะนะ นะผัวตบตีเมียลูกถามพ่อทำกับแม่ทำไม อันนี้ก็พวกตบตีกันในครอบครัวนี่ก็เยอะนะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับ มีอะไรที่น่า สนใจบ้าง นะ นะครับตอนนี้ก็มิจฉาชีพก็เยอะ พี่น้องประชาชนทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกัน หน่อยนะครับ มันมิจฉาชีพมันเยอะ นะข่าวสารบ้านอะไรนะมีอะไรบ้างครับดูนะ วันนี้นะครับ บิ๊กป้อมเดือดสื่อมาถามขู่จะลาออก ที่ไหนวะเอานะครับ ก็ว่ากันไปนะไม่รู้ออกหรือไม่ออกยังไงก็ไม่รู้ แก๊งเงินกู้โทรทวงเงินมั่วเจอด่ากลับ ตอนนี้ประชาชนเริ่ม จับทางได้แล้ว นะ ใครมาทวงมาอะไรต่างๆนะ เริ่มจับทางได้แล้วประชาชนเริ่มไม่กลัวแล้ว นะ คำสั่งแต่งตั้งรองผู้บังคับการลงมาถึงสารวัตรทัน30 พฤศจิกายนนี้ ตอนนี้คนก็วิ่งกันตีนพลิกแล้วมั้ง นะครับมีอะไรที่น่า ประวิตรขู่ลาออกกลางวงหารือปมธรรมนัสล่าลั่น ถ้าไม่เอาเขาจะเอาใครทำงานว่ากันไป นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ครับ ภาพรวมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะ นะครับก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะครับ นะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับดูแล้วนะก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันสั้นๆพรุ่งนี้ก็อาจจะมาเจอกันใหม่ นะครับนะพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์สดกันใหม่วันนี้เอาสั้นๆนะครับแล้วก็ 2 ทุ่มไปดูคุณอัจฉริยะทางช่อง โคนันเมืองไทยนะครับ ไปดูได้ทางช่องโคนันเมืองไทยนะครับ นะก็ขอบพระคุณมากสำหรับคนที่อวยพรวันเกิดผมในวันนี้นะขอบพระคุณ นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเช่นกันครับ นะครับวันนี้ก็สั้นๆใครอยากซื้อเสื้อซื้ออะไรต่างๆนะเสื้อทนายคลายทุกข์อะไรต่างๆก็ติดต่อ นะตามเบอร์ที่เขามีการ ปักหมุดไว้ช่วงนี้ติดต่อยากนิดนึงเพราะโทรศัพท์ที่สำนักงานเสียมาหลายวันแล้ว เนี่ยบริษัท TOT เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะมาซ่อมเนี่ย เสียตั้งแต่วันจันทร์นะครับเนี่ยมันนี่วันอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับวันนี้ก็คงเอาแค่นี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ